ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านรวมไปถึงสมาชิกแฟนคลับช่องคุยแป๊บเรื่องบอลนะครับ โดยในวันนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยยังคงมีโปรแกรมลงแข่งขันนัดสำคัญนะครับในศึกบอล aff suzuki cup รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองกับทีมชาติอินโดนีเซียครับแม้ว่าสกอร์จากเกมนัดแรกจะขาดลอยเมื่อทีมชาติไทยเอาชนะขุนพลการูด้ามาก่อนด้วยสกอร์ขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์แต่ว่าสถานการณ์ของเกมนี้ครับยังมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับซึ่งเราจะไปติดตามพร้อมกันในคลิปนี้กันเลยโดยเริ่มจากมาโน่ โพลกิ้งครับกำลังจะได้แชมป์แรกในฐานะกุนซือครับหลังจากก่อนหน้านี้มาโน่เองประสบความล้มเหลวในการคุมทีมมาตลอดครับในการคุมระดับสโมสรไม่ว่ากับทางอาร์มี่ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้โดยมาโน่ โพลกิ้งครับได้เปิดเผยว่าเตรียมจัดทัพใหญ่ไฟกระพริบลงสนามอย่างแน่นอนครับเพื่อหวังเดินหน้าสร้างฟอร์มการเล่นที่สวยหรูและคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ให้ได้ที่สำคัญต้องทำประตูให้ได้มากที่สุดเหมือนเดิมหากสกอร์ขาดลอยอีกครั้งมาโน่ก็เตรียมที่จะส่งเจนภพโพคีครับกองหน้าป้ายแดงของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ลงสนามเพื่อสัมผัสเกมบ้างเพราะเขาเป็นนักเตะในทีมเพียงคนเดียวที่ยังไม่สามารถลงสัมผัสเกมในทัวร์นาเมนต์นี้เลยแน่นอนว่ามันคงเป็นโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ของดาวยิงจากจังหวัดมหาสารคามอย่างแน่นอนส่วนการจัดทัพมาโน่ไม่ถอนคันเร่งแน่นอนครับโดยข่าวดีก็คือจะได้ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายพ้นโทษแบนกลับมาประจำการอีกครั้งส่วนมานูเอลทอมเบียไม่น่าจะลงสนามในเกมนัดนี้ไหวนะครับเพราะว่าสภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยส่วนฟิลิปโรเลอร์ครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดน่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างต่อเนื่องส่วนเซนเตอร์ฮาฟครับปวีตันทเตมีกองหลังจากราชบุรีน่าจะมีโอกาสลงสัมผัสเกมเป็นตัวจริงคู่กับกฤษดากาแมนแดนกลางครับสารัชอยู่เย็นที่ได้พักในเกมล่าสุดน่าจะคัมแบ็กกลับมาประสานงานร่วมกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและวีรเทพป้อมพันธ์ที่เกมที่ผ่านมาครับเขาได้มีโอกาสลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟขณะที่ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็จะเป็นตัวสอดแทรกอีกทีตัวรุกธีรศิลป์แดงดาครับแล้วก็ชนาธิปสงกสินที่ยิงไปสี่ประตูรวมไปถึงสุภโชคสารชาติที่ยิงไปแล้วสามประตูน่าจะประสานงานร่วมกันเหมือนเดิมครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นของทั้งสามคนถือว่าลงตัวไม่น้อยเลยทีเดียวแน่นอนว่าทั้งสามยังลุ้นคว้ารางวัลดาวซันโวสูงสุดในทัวร์นาเมนต์นี้อีกด้วยนะครับหากธีรศิลป์ได้รางวัลดาวซันโวก็จะเป็นการคว้ารางวัลนี้เป็นครั้งที่สี่หลังจากเคยได้มาแล้วนะครับในปี สองพันแปด สองพันสิบสอง และปี สองพันสิบหก โดยในปี สองพันแปด ธีรศิลป์ทำไปสี่ประตูในปี สองพันสิบสอง ธีรศิลป์ทำไปห้าประตูและปี สองพันสิบหก เขาทำไปทั้งสิ้นหกประตูด้วยกันโดยนักเตะไทยที่คว้ารางวัลดาวซันโวด้วยจำนวนสกอร์ที่มากที่สุดก็ได้แก่อดิศักดิ์ไกรษรนะครับที่ทำไปถึงแปดประตูในทัวร์นาเมนต์ปี สองพันสิบแปด ตามมาด้วยเนติพงศ์ศรีทองอินครับในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ทำไป เจ็ด ประตูด้วยกัน หากเจหรือเช็คครับได้เป็นดาวซัลโวในทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเป็นการคว้ารางวัลนี้เป็นครั้งแรกของทั้งสองคนอีกด้วย นอกจากนี้ทั้งมุ้ยและเจครับยังลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยนะครับ โดยเจชนาธิปเคยได้รางวัลนี้มาแล้ว สอง ครั้งติดต่อกันในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก ซึ่งทั้งสองครั้งทัพช้างศึกคว้าแชมป์มาครองได้ทั้งหมดครับ ส่วนมุ้ยหากได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ก็จะถือว่าเป็นการคว้ารางวัลนี้เป็นครั้งแรกอีกด้วยครับสำหรับการก้าวสู่แชมป์ศึกฟุตบอล aff suzuki cup หรือแชมป์อาเซียนสมัยที่ หก คือใบเบิกทางแห่งการเรียกศรัทธาฟุตบอลไทยกลับมาอีกครั้ง และถ้าวันนี้ครับทีมชาติไทยไม่แพ้กับอินโดนีเซียก็จะเป็นการคว้าแชมป์อาเซียนแบบไร้พ่ายเป็นครั้งที่ สาม ต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ปี สองพัน อีกด้วยครับ การก้าวสู่แชมป์อาเซียนสมัยที่ หก ก็ถือว่าเป็นใบเบิกทางของการเรียกศรัทธาฟุตบอลไทยให้กลับคืนมาอีกครั้งนะครับ และก็ที่สำคัญมันเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีของคนไทยทั่วประเทศอีกด้วย ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเตะสตาฟโค้ชและผู้อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งหมดครับที่ทำให้คนไทยมีความสุข และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาฝากกันนะครับในวันปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ร่ำรวยและก็มีสุขภาพพลานามัยที่ดีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมและทีมงานด้วยนะครับ ชมฟุตบอลกันให้สนุก และกลับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลไทยในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ